สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่องเรากันอีกแล้ว มาอยู่กับช่องเรากันอีกแล้ว และวันนี้เราจะมาดู Google อีกแล้วนะ Google ไทย ไทยสามญี่ปุ่นหนึ่งสหรัฐหนึ่ง แต่ว่าไทยสามเนี่ย มีหลายพิกัดมาก นั่นคืออันดับแรกที่ไหน โอ้ย ปิดกัน อันดับแรกน่าคือไทย เห็นปะ นี่ ไทยแลนด์ อยู่ตรงนี้เลย ใช้ไม้บรรทัด หก หกสิบเมตร ส่วน ญี่ปุ่น ตรงนี้เลย ญี่ปุ่นอยู่ข้างๆจีน อืมสหรัฐ สหรัฐ สหรัฐอืม สหรัฐไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ไกลมากเลย นั่นคือสหรัฐมีที่หนึ่งที่เป็นเกาะเกาะ สหรัฐมีที่หนึ่งเป็นเกาะเกาะนั่นคือตรงเนี้ย เห็นปะเห็นปะ มันเบลอหน่อยทุกคน เนี่ยมันมีเกาะอยู่ ไปประเทศไหนกันเกิน เราไปสหรัฐก่อนแล้วกันนะสหรัฐก่อน สหรัฐก่อน เยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะ โอ้ยหำ เปิด iPad อันนี้ใช้ iPad คุณสปอนเซอร์ของเรานะคือ iPad iPad หรือว่าอะไรนะ iPad มีปากกาด้วยแต่ว่าปากกาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นั่นคือมาเป็น iPad มีปากกาด้วยแต่ว่าปากกาหาย ผมจะเปิดแบบ เปิดแบบรหัสมันนาน มันนานมันช้า งั้นก็เลยจะเปิดแบบ แบบ เอานิ้วโป้งจิ้มแล้วแล้วมันได้อะได้แค่คนเดียวด้วยนะเดี๋ยวดูนะ ชื่อ อ่า นี่ได้แล้วกดรหัสยากนาน นี่มากด YouTube ทุกที มากด YouTube ทุกที นะ Google นี่ Google นี่ไม่ใช่ อืม โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในโลกกันแล้ว เราอยู่นอกโลกเป็นเป็นกระบองขุดหรือเปล่าเนี่ยตึง ตึงตึงตึง เป็นกระบองกุด นั่นคือโลกเราจะเป็นแบบนี้ ซูมไปเรื่อยๆมันเหมือนเห็นท้องฟ้า แต่ว่าทำไมมันไม่เห็นหรอก อันดับแรกเราจะไปสหรัฐหำเลริกาไม่ใช่ พิมพ์ก่อน นี่ อาชิบ ไป อันดับแรกคือ ท่าเรือ อ้าว อ้าว สงสัยถ่ายคลิปไม่ได้นานสินะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่เพิร์ลฮาร์เบอร์ เรามาเพิร์ลฮาร์เบอร์นะ เพิร์ลฮาร์เบอร์อยู่สหรัฐอเมริกา เพิร์ลฮาร์เบอร์ เออ เพิร์ลฮาร์เบอร์ ผมจำได้ว่าเห็นเรือด้วย เรือจมอะที่มันลง Street View ได้ด้วย ตรงนี้เปล่า เอ้ย นี่ไง นี่ไง ยู เอส เอส อะไรเนี่ย เนี่ย ยู เอส เอส เอาไว้สำหรับฐานสหรัฐ ฐานบกหรือว่าฐานนักบินหรือว่าฐานเรือก็ได้ ดูในภาพมันเบอร์เบอร์ นั่นเดี๋ยว ดูในภาพมันเบอร์เบอร์ เนี่ย ยู เอส เอส แล้วข้างๆอ่านว่าอะไรอ่ะ งั้น งั้นลง Street View เลย ลง Street View ตรงนี้ ตรงนี้ อืม อืม เฮ้ย เหมือนเห็นซากเรือจมอะ อันนี้มันเห็นไปด้านหลัง จมูกอะ นี่ อืม เราก็จะเห็นแค่นี้แหละ ยู เอส เอส อะไรวะ ยังอ่านไม่ออกเลย แบตก็เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สงสัยเราต้องรีบถ่ายเร็วๆ อันนี้คือที่เพิร์ลฮาร์เบอร์เองนะ เพิร์ลฮาร์เบอร์เพิ่งเริ่มต้นเอง เพิ่งเริ่มต้น เพิร์ลฮาร์เบอร์ ก็ไม่มีอะไรแปลกไปหน่อย พ่อ ที่ลงทุกเครื่องบินเก้าเก้าหนึ่งอ่ะมันจอดอยู่ จุดอะไรนะเกาะอะไร
ท่าเรือจุกเสม็ด
ท่าเรือจุดสมิธ
จุก
จุด อืมอันอันนี้เปล่าไม่ใช่
จอจานสระอูกอไก่
เออ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อันไหนอ่ะอ๋อเนี่ย นี่เราจะไปแล้วอันนี้ไปไทยนะ ไปไทย ท่าเรือจุดสมิธ ท่าเรือจุดสมิธ อ้าว ไม่มี มีแต่เรือรบอ่ะ เห็นอันนั้นเรือสำราญหรือเปล่านั่นน่ะ เรือสำราญเอา อันนี้มันให้เห็น ดี สอง เลยนี่ โอ้โหแบบ ดี สอง กูชอบ ดี สาม มากกว่า ดี สอง ทุเรศ เฮ้ยตรงนี้มีเรือจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ด้านหลังด้วย เฮ้ยลำนี้ใช่เก้าหนึ่งหนึ่งปะ นี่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 ลำทุกเครื่องบินจักรีนารุเบศร ถ้ามันลงได้แสดงว่าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่ง ผมจะลงไปตรงนี้อืม ดูซิใช่ไหม เฮ้ยใช่ ฮะฮะ เฮ้ยไทยด้วยนี่ฐานไทย อ้าวอันนี้มันฐานบกนี่ ไม่ใช่ฐานเรือโถเอ้ยหลอกกู เฮ้ยเลขห้า เหมือนกันเลยเออ เออ ฮะ หรือว่ามันที่เดียวกันกับหรือว่ามันที่เดียวกันจาก เฮ้ยเลขห้ามันไม่เหมือนกัน เฮ้ย จริงๆแล้วตรงเนี้ยด้านล่างตูดมันอะ จริงๆแล้วด้านตรงเนี้ยตูดมันอะมันต้องตรงเลยเออ ผิดครับ อืมด้านบนมีธงเลย ทำไมตรงนี้เขากั้นไว้วะ นี่เริ่มทุกเครื่องบินจักรีนารุเบศร แต่ว่าเราต้องลงไปดูด้านล่างด้วยนะว่าว่ามันใช่หรือเปล่าถ้ามันเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งแสดงว่าใช่ มีแต่คนถ่ายรูปแบบเดิมไม่ได้ ถ้าเดินได้ผมน่าจะเป็นแบบถ่ายคลิปนะนายเห็นด้านล่าง ด้านล่างด้านล่าง อืมดูซิหมายเลข สิกัน เอ้ยไม่เห็นเลย โอ้โหเรือด้านหน้าที่มันอยู่ตรงเนี้ยคล้ายๆเรือมิสซูรีเรือ ยู เอส เอส มิสซูรีอ๋อเนี่ยตรงเนี้ย คล้ายๆ หมายเลขสี่หกหนึ่ง เรืออะไรวะ นี่เรือบรรทุกเครื่องบินจักรีนารุเบศรจริงๆแล้วมันเก้าหนึ่งหนึ่งอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า ขอให้แสงมันกลับด้านเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งถ้าถ้าถ้าจะเห็นตรงนี้มันเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเห็นตรงนี้มันเป็น หนึ่งหนึ่งเก้า ที่ต่อไป เรือหลวง เรืออะไรอะ เรือหลวงแม่ น่าจะเรือหลวงแม่กองนะลองพูดกัน เรือหลวงแม่กอง ไม่ใช่โอ้ย ลืมลบคำด้านหน้า ลืมลบคำ ลืมลบคำด้านหน้าที่ตัวเองพูด เออ เรือหลวงแม่กลอง สุดยอดครับ เออเนี่ย เหลือแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ เรือมิสซูรีเรือมิสซูรี นี่ ตรงนี้กัน ผมจะดูหมายเลขว่าหมายเลขอะไร ป่านนี้ไม่เห็นหรอก เนี่ยไม่มี ทำไมเรือหลวงแม่แม่กลองไม่มีหมายเลขเนี่ย อ๋อรู้ละ ผมจำได้ว่า ผมรู้โดยที่พ่อไม่บอก นั่นคือ หรือว่าตอนตอนสมัยก่อนตอนที่มันยังไม่จมแล้วไปรบกับฝรั่งเศส แล้วมันมีหมายเลขอยู่ตอนไปรบกับฝรั่งเศส แล้วพอจมไป มันก็มันก็ซีดซีดซีดจนมันหาย พอเอาขึ้นมาใหม่มันก็หาย อ๋อรู้แล้ว แบบนั้นที่ปั้นชูดแบบนั้นที่ปั้นพูดใช่ไหม อ๋อใช่ เนี่ยพอเรือจมแล้วมันก็เริ่มมีตะไคร่เกาะแล้วแล้วมันก็มีตะไคร่เกาะตรงตรงเนี้ยตรงหมายเลขมั้ง แล้ว แล้วมันก็รีบ ซีดหายไปเรื่อยๆช่องเมพิงขายอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยออกก่อนนะ ที่ต่อไปน่าจะมีคนรู้จักเยอะ เฮ้ย พอเถอะพอ พอเถอะ นี่ นี่ใช่ไหม ใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นสะพานที่ทุกคน ทุกคน รู้ มันเป็นสะพานที่ที่ สะพานนี้ปะมันเป็นสะพานที่ทุกคนชอบมากเลย แล้วเป็นชื่อเสียงดังด้วย สะพานพุทธ พระยอดฟ้าจุฬาโลก ดูเหมือนกัน เออจำได้ว่าไทยสี่ นี่สะพานอะไร แม่น้ำอะไร แม่น้ำอะไร แม่น้ำ แม่น้ำ ทำไมหาสะพานพุทธไม่เจอวะ สะพานพุทธพระยอดฟ้าจุฬาโลก ขอเธอขอให้เจอสะพานพุทธพระยอดฟ้าจุฬาโลก สะพานพุทธพระยอดฟ้าจุฬาโลก เนี่ย เนี่ยเจอแล้ว สะพานที่ทุกคนชอบมากเลย ผมเคยไปถ่ายคลิปเดิมบนสะพานพระปกเกล้า แล้วก็เห็นเรือด้วย เดี๋ยวพาไปดูพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก่อน มันเคยมีคนฝรั่งไปถ่ายด้วยนะคนฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ผมเคยเห็น อ้าว อ๋อครั้งนี้มันใกล้เกินเออ ครั้งนี้มันใกล้เกินไง มันก็เลยไม่เห็น เพราะว่ามันคนละวัน เออ ชาละวัน ที่ต่อไปน่าคือเสาชิงช้า เสาชิงช้า หายากอยู่ปะ ยากอยู่ใช่ไหม บึน เบิน เพลิน บึน พอซูมแล้วยิ่งหาไม่เจอ เสาชิงช้า ขอลองเถอะ ไม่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  เหลือหกเปอร์เซ็นต์ละแก แกเหลือ เหลือ กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนได้ปะ เก้าเปอร์เซ็นต์ก่อนได้ไหม ขอก็ไปเก้าเปอร์เซ็นต์ก่อน ได้ไหม วัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์มันจะเจอสะพาน เออวัดสุทัศน์มันจะเจอนี่ไง มันจะเจออึมเสาชิงช้า วัดสุทัศน์ อืม ว้าว เสาชิงช้าเป็นที่ถ่ายรูปด้วยเสาชิงช้า ผมว่าใกล้จบแล้ว เสาชิงช้า เป็นที่ถ่ายรูปด้วย แต่ก่อนผมเคยมาเล่นตรงนี้ก็มีงานตอนนั้นน่ะ มันมีงาน นั่นคือเขาจะทำเป็นตลาดเลย ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมไป รถกระบะครึ่ง <laughs> รถกระบะครึ่งเลย <laughs> ดูคันนี้สิ นั่นคือแถวนั้นน่ะมันมีงาน แล้วตอนนั้นน่ะมันเห็นมีของเล่นด้วยนั่นคือเป็นดาบสตาร์วอร์แบบมันมีสองอันน่ะ แล้วมันก็หักออก เอาไปเล่นแบบสองอันได้ตอนนั้นเอาไปเล่นที่ต่างจังหวัดหรือว่าขอนแก่นนั่นแหละ พอเอาไปเล่นแล้วไปเล่นกับเก๋าพอเก๋ามา แล้วไป เอ พี ดี ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ย กำลังถ่ายคลิปอยู่เลย นั่นคือตอนนั้นเอาไปเล่นแล้วแล้วลืมลืมอยู่ที่บ้านเก๋าแล้วกลับไปขอนแก่นแล้วก็นอนที่ขอนแก่น แล้วแล้วจะบอกว่าวันที่สิบสองอ่ะ ว่ากลับบ้านดีกว่าเออกลับบ้านน่ะคือกลับกรุงเทพมหานคร ภาษาขอนแก่นเรียกว่ายังไงวะ นั่นคือกลับบ้านกลับบ้านเราเสร็จแล้วอะ แล้วมันก็เบื่อ ตอน มันก็เบื่อโดยไม่มีนั้นอะ อ่าเนี่ยเสาชิงช้าเป็นแบบนี้เนี่ย นกกระจอกขี้ นกกระจอกขี้เพราะว่ามีขี้หรือเปล่าก็ น่าจะไม่ใช่อะ นี่ของจริง ขี้แตก ที่ต่อไปคือ คือ คือมันเป็นชื่อเสียงดังกว่าญี่ปุ่นอะ มันเป็นชื่อเสียงดังกว่าสะพานพุทธอีกนะ นั่นคือซากเรือจม นี่ดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  พิกัดนี้ เนี่ยที่พี่ญี่ปุ่นมี มีอะไรแปลกๆด้วยนะว้าอ้าว กล้องตก โอ้ยห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยเดี๋ยวต้องรีบเลย นี่ ฮัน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  แสดง มันมึนหน่อยเหรอ มันบึนบึนบึน มันมึนมึนอะ เดี๋ยว Street View ก่อนตรงไหนเห็นมั่ง มันน่าจะไม่มีที่ที่เห็นนะ ว่าไม่ Street View แล้วแหละ ไม่ Street View แล้ว โอเค ไม่ Street View แล้วอ่ะ ส่วนที่ต่อไปมีอีกปะ มีอีกไหม ที่ต่อไปมีอีกมีอีกจำได้ หอคอยที่ที่ยิ่งใหญ่มากในประเทศจีนนะคือหอคอยไข่มุก หอคอยไข่มุก แม่จ้างเว้ย ลบให้หมด แล้วก็พูดใหม่ว่า หอคอยไข่มุก โอ้ย ยากเย็นจังเนาะ หอคอยไข่มุก ไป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  เฮ้ยเนี่ยได้แล้ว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  อยู่จีนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนซูมก่อนน่าจะอยู่จีนนะ จีนหรือเปล่า โอ้โหมันเอามาให้สองดีเลยอ่ะ สามดีดีกว่า ถ้าถ้าคราวหลังเอามาสองดีอีกกูจะไม่หา หอคอยไข่มุก หอคอยไข่มุกตะวันออก อ่ะมีตะวันออกด้วย เดี๋ยวเราต้องรีบนะ หอคอยไข่มุก อ๋อ มันออกไปตรงตะวันออกไง ไหนเหม็นขาเหม็นมีอะไรเลย มีแต่เงาตึกอื่น นี่มา โอ้ย ทำไมพื้นเราเป็นสีดำหมดนะ พื้นที่เราเดิน เออ นี่ไง หอคอยไข่มุกที่ทุกคนชอบ ถ้าอยากไปดูของจริงนะคือต้องไปดูในซีรีส์หรือว่า Netflix นั่นแหละ หอคอยไข่มุกอ่ะ มีอยู่ในหนังนะ น่าจะเป็นหนังเรื่องติ้น หนังเรื่องมังกรอย่างที่ขาน นั่นคือพ่อหลีนาให้ ให้ไปแต่งงานบนหอคอยไข่มุกนั่นแหละ สูงอยู่นะ แต่ว่าวันไหนที่มีตอนกลางคืนแล้วก็เปิดไฟน่าจะดีกว่านี้ โอเคปิดแล้ว อืม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ลืมไป จำก่อนว่ามีกี่ที่ จริงๆแล้วญี่ปุ่นมีอีกที่หนึ่งนั่นคือที่ที่ ช่องพี่แป้งซีบิงไปด้วยนั่นคือ โรงพยาบาลผีที่มันเห็นคนอยู่ตึกสูงสุดเลยอะ พ่อช่วยช่วยไปชาร์จกับปั้นหน่อย
อะไร
ชาร์จ iPad แดง ขายเยอะจนเหลือ
เนี่ยดึงเงินแดงออกเดี๋ยวของพ่อ
สามแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะทำคลิปอะไรดี กระซิบก่อน ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เอาไปชาร์จก่อน โอเค
โอเค ขอบคุณที่ที่ไม่มีตัวช่วย แต่ว่าก็มีตัวช่วยอยู่นะคือ iPad แดงเครื่อง iPhone นะครับ เป็นรูป Apple หมดเลย ขอบคุณด้วย
พี่ก่อนนะเออ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู iPad แดงละ iPad แดงมีประเภทนะ นี่ ผมชอบเซนิสึ มันบ้าข้างกับเนซุโกะเซนิสึ ด้านหลังก็มีเหมือนกัน นั่นคือป้ายทันจิโร่ แล้วก็ป้ายพิซซ่า แล้วก็ป้ายนี่ไงของอะไรนะ ของเอิมอ่า น่าจะ เอ็ม เค เออ เอ็ม เค
ปิด
โอเค
ไปชาร์จได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ